แจ็คแฟนฉันหลอกขายมานะครับมันก็พูดเดี๋ยวว่าแจ็คแฟนฉันปะ
<laughs> ปกติเลยพี่ใช่ใช่
นี่ครับโดนแจ็คแฟนฉันนะครับหลอกขายมานะครับ ดู แล้วเชื่อไหม
ครับ
ผมซื้อต่างหูมา ผมไม่มีรู ทางขวาไม่มีรู มีรูข้างเดียวก็คือทางซ้าย เลิกใส่ไปประมาณสัก10 กว่าปีแล้ว
เป็น10 ปีเลยเหรอพี่
สาเหตุ 10 กว่าปีแล้วสาเหตุที่เลิกใส่ก็คือเมื่อก่อนใส่ต่างหู แล้วดีเจพุทธเขาดังมาก
ฮะ
พี่พุทธอ่ะ
แล้วครับพี่
เขาถามกูว่านิกกี้มึงใส่ต่างหูทำไมวะ ฮะ กูว่าช็อกคนดังทักกูเลิกใส่เลยจนถึงทุกวันนี้พี่พุทธแม่งใส่แทน
ครับ
<laughs> เอามาดูนะครับนี่ ซื้อต่อแจ็คแฟนฉันมานะครับแจ็คแฟนฉันเขาจะเอาเงินไปซื้อต้นไม้ ปลูกบ้านที่สระบุรีนะครับกูก็โอ้ยซื้อมายังไม่มีรูเลยอะซื้อมาก่อน
ครับ
เปิดไงวะ เปิดไงวะ นี่สวยไหมครับ FC
โอ้
ดู ไม่ได้ใส่มา10 กว่าปีแล้วเข้าวะ
ต้องลองพี่
ถูกรู้ป่ะ ถูกรู้ป่ะ
ถูกเอ้ยลง ดูกระจกดูกระจกไหมพี่ ได้ละ
โอ้ยเจ็บเจ็บแต่เข้าแต่เจ็บ แต่เข้านั่นแต่เจ็บว่ะ มันไม่ทะลุข้างหลังอะ
ค่อยๆช้าๆพี่ ช้าๆช้าๆมาหารูด้านหลังก่อน
หารูด้านหลังยังไง
แบบว่าเอาแบบดันไปเบาๆแล้วก็ค่อยๆค่อยๆหารูว่า จะทะลุไหม
มึงว่ามันตันยังวะ
ผมว่ายัง
หรอ
ใช่แต่มัน
แต่มันเข้านะ
ใช่ใช่มันเข้ามันต้องหาแบบข้างหลัง
ด้านหลังกูยังมีรูปะวะ แต่มันเจาะข้างเดียวไม่เป็นไรนะแค่ใส่โชว์กัน
ไม่เป็นไรพี่ใช่ใช่
ถูกรูปะ
ลงมาอีก
ถูกปะ มันไม่ทะลุไอ้เหี้ย เจ็บอ่ะ
จึ๊กเลยพี่ทีเดียวจึ๊กเลย
ฮะ
จึ๊ก
โอ้ยไม่ทะลุไอ้เหี้ย รู้ทะลุยังวะ
อยากพี่โอ้โห
ทะลุยังทะลุยัง
อย่าพี่ผิดรูผิดรูผิดรู
ทะลุออกรูยัง
ยัง
ซับมันซับมันซับมัน แทงจากข้างหลัง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้ข้าไอ้สัตว์ ไอ้แจ็คมึงเหี้ยกูรูหูก็ไม่มีมึงมาหลอกขายกู ทะลุปะทะลุปะทะลุปะ
เข้ามาพี่เข้ามา
เข้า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 ปะ เอามึงไม่แทงจากข้างหลังอะ
พี่โอ้
โอ้ยทะลุดิทะลุแล้วทะลุแล้ว เอามาข้างหน้าก่อน
มาพี่ ทะลุทะลุ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ทะลุกันเลย
ใช่พี่
ทะลุยังวะข้างหลังอะ
ผิดรูพี่ที่ต้อง ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ถูกปะ ซับก่อน ต่อ FC ใส่ได้แล้ว แต่มีรูแค่ข้างซ้ายอะ เข้าปะเนี่ย
เข้าพี่เท่เลยข้างเดียวเอ้ยข้างเดียวก็เท่
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
เอาไปดีไหนข้างดิ เท่ไป FC กลับมาก่อนชัวร์เปล่าตอบก่อนได้ป่ะ ตอบก่อน
โอเค ต่อครับ
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์พี่
FC ฝากบอกผมหน่อยนะครับผมใส่หรือไม่ใส่ดีถ้าไม่ใส่ก็จะขาย อีกข้างนึงรูไม่มีเฮียไม่ได้เจาะนานหูชาว่ะหูซ้ายชาว่ะ
ใช่พี่มันจะชานะ
หูฝากาแฟ เข้าไหม FC บอกหน่อยเข้าเปล่า เข้าเปล่าถ้าไม่เข้าขาย ไอ้แจ็ค